สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูการหมักปุ๋ยในวงท่อกันนะคะ ก็จะมีอยู่2วงนะคะ อีกวงหนึ่งทำสำเร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายนะคะ วงแรกจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามีส่วนประกอบและทำอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะถากหญ้าและเข็นหญ้านะคะ มาใส่ในวงท่อนะคะ ในวงท่อของเราจะไม่มี รองก้นนะคะ จะเป็นวงท่อเปล่าๆนะคะทุกคน เราก็จะมาใส่หญ้ารองก้นท่อก่อนเลยนะคะทุกคน ส่วนหญ้านั้นเราก็จะเอาหญ้ารอบๆแปลงผักเรานะคะ ถากเก็บไว้ สะสมไว้นะคะ แล้วก็ไปใส่ในวงท่อนะคะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นใบมะขามนะคะ ที่อยู่ใต้ต้นมะขามนะคะ ก็จะกวาดๆแล้วก็ขูดใส่กระแป๋งมานะคะ เอามาใส่ในวงท่อนะคะทุกคน แล้วเราก็เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกากชากาแฟนะคะทุกคนที่เราไปขอที่ตลาดแล้วก็เขาทิ้งแล้วเราก็มาสะสมไว้นะคะ แล้วก็เอามาเทใส่ในวงท่อเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นกากชากาแฟเช่นกันนะคะ แล้วเราก็ใช้คาดเกลี่ยให้ เสมอกันนะคะทุกคน และเราก็นำหญ้าอีกรถเข็นหนึ่งนะคะ เทลงไปอีก ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ เทใส่ไปเลย เศษอาหารในครัวเรือนนี่จำเป็นต่อการทำปุ๋ยหมักนะคะทุกคน บางบ้านมีแค่หญ้ากับเศษอาหารก็สามารถทำปุ๋ยหมักได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็เกลี่ยๆให้เสมอปากท่อนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาราดด้วยน้ำหมักชีวภาพที่เราทำเก็บไว้นะคะ น้ำหมักชีวภาพนี่ก็มาจากเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ หมักกับ EM นะคะ และกากน้ำตาลเก็บไว้ใช้นะคะทุกคน ก็จะนำมาลดในวงท่อนะคะ ให้หมดในบัวรดน้ำเลยนะคะ น้ำหมักชีวภาพจะช่วยย่อยสลาย สิ่งที่อยู่ในวงท่อให้ย่อยสลายเร็วขึ้นนะคะทุกคน อาจจะลดอาทิตย์ละ3วันก็ได้นะคะ หรือถ้าเรามีเวลาเราก็นำมาลดราดทุกวันก็ได้นะคะ วันละ1ครั้ง อันนี้จะราดอาทิตย์ละประมาณ1หรือ2ครั้งค่ะทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นเศษหญ้าเศษอาหารนะคะ ที่เอามาจากวงท่ออีก1วงที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะขูดเศษหญ้าเศษอาหารที่ยังไม่ย่อยนะคะ เอามาใส่ในวงนี้เลยนะคะนี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือปุ๋ยหมักในวงท่อนะคะ ที่ทำได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็นำไปใช้ใส่โคนต้นไม้บ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะรอยที่ยุบไปนะคะนำไปใส่โคนต้นไม้แล้วก็นำไปใส่กระถางนะคะ ปลูกผักสลัดบ้างแล้วนะคะทุกคน ส่วนในนี้ก็เหลืออีกเยอะนะคะทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เวลาเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ราดด้วยหมักด้วย EM นะคะ ก็ราดประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่มีเวลานะคะ หรือว่าถ้ามีเวลาก็ลดราดทุกวันได้ยิ่งดีนะคะสำหรับ EM นะคะ จะช่วยในการย่อยสลายนะคะทำให้ปุ๋ยเรานะคะ ย่อยสลายไวนะคะทุกคน ส่วนเศษหญ้าก็มีบ้างนะคะ ที่หลงเหลือก็คัดออกไปนะคะทุกคน ก็ใช้คาดค่อยๆเอาออกไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกิ่งๆแบบนี้นะคะ เป็นต้นหญ้าที่แข็งๆนะคะ ที่เขาไม่ย่อยสลายเราก็คัดออกไปนะคะทุกคน อันนี้วงท่ออันนี้กะว่า เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยหมักใส่กระสอบออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะหมักอีกนะคะสำหรับวงนี้นะคะ ก็จะหมักให้ เป็นก็จะหมักเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ